สวัสดีค่ะ ก็มาดูดวงนะคะของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยในช่วงดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ จะมีโชคจากสังคมเครือข่าย connection หรือว่าคุณมีโอกาสได้เพื่อนใหม่ นะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสมีหุ้นส่วนกับคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณจะเข้าสังคมบ่อยนะคะ หรือว่าเป็นที่รักใคร่ของ คนรอบข้างของเพื่อนด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ยังจะแปลว่าช่วงนี้คุณจะมีโอกาสได้พบเจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆ หรือว่า มีทำอะไรคุณจะเป็นที่รายล้อมรักใคร่ของคนใกล้ตัวนะคะ แล้วก็ถ้าพูดในเรื่องของเงินเนี่ยดาวการเงินในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณใฝ่หาเงินคิดเรื่องเงินโฟกัสไปที่การสร้างเงินสร้างทองนะคะ หรือว่ามีแรงขับเคลื่อนในการหาเงินมากเป็นพิเศษนะคะ มีหัวคิดในการสร้างเงินหรือมีความคิดมุ่งหวังแต่เรื่องเงินเรื่องทองด้วยเช่นกัน หรือจะแปลว่าชะตานะมีความคิดในการลงทุนการทำธุรกิจหรือการต่อยอดในสิ่งที่ ตนถนัด เช่นมีความรู้ความสามารถบางอย่างนำมาสร้างเงินสร้างทองได้ แล้วก็ชะตาเนี่ยชาวราศีกรกฎ เป็นช่วงที่เป็นที่รัก ที่นิยมและ เป็นที่รักที่นิยมของเพื่อนนะคะ รวมไปถึงคุณมีโอกาสมีโชคจากเพื่อนสังคมเครือข่าย connection ด้วยเช่นกัน เพื่อนำความเจริญบางอย่างมาให้นะคะ หรือ มันจะมีในลักษณะที่ว่ามีโอกาสที่จะมีคู่หุ้นส่วน คู่สัญญาคู่ค้าขายเกิดขึ้น แล้วก็ต่อมาชะตามีโอกาสมีโชคมีลาภผลเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงาน หรือมีการซื้อขายที่ดินมีโชคเกี่ยวกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ต่อมาดวงชะตายังชมอีกว่า สำหรับท่านที่มีลูกน้องมีบริวารลูกน้องบริวารให้การช่วยเหลือดีนะคะ หรือว่าลูกน้องบริวารนำลาภผลบางอย่างมาให้กับเจ้าชะตาได้ลูกน้องบริวารที่ดีแล้วก็สำหรับท่านที่มีลูกนะคะ ลูกหลานก็คือเชื่อฟังอยู่ในโอวาทนะคะ หรือท่านที่เคยมีปัญหากับลูกกับหลานในช่วงดังกล่าวเนี่ยลูกหลานจะ คุณกับลูกเนี่ยจะแนบแน่นแน่นแฟ้นหรือว่าปรับความเข้าใจกันได้นะคะ พูดคุยกันได้เคลียร์ใจกันได้ แล้วก็ในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ต้องบอกว่าความรักของเจ้าชะตาเนี่ย ถ้าคนโสดมีโอกาสเจอต่างชาติต่างภาษาเจอรักออนไลน์เข้ามานะคะ แต่ต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยไม่ว่าคุณจะพูดคุยกับใครหรือคบหากับใครอยู่ที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเนี่ย ต้องระวังเขาไม่ได้คุยกับเราเพียงคนเดียวเขามีคนอื่นนะคะ หรือว่า เราเป็น ใครคนหนึ่งที่เป็นของเล่นของเขาก็ได้นะคะเป็นช่วงที่คนโสดจะเจอคนที่ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวนะคะก็ในเรื่องความรักก็มีโอกาสมีเรื่องให้โศกเศร้าเสียใจด้วยเช่นกันสำหรับคนโสดถ้าคาดหวังในความรักมากก็จะมีเหตุแห่งความทุกข์เข้ามาด้วยเช่นกัน สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้จะมีปัญหากับคู่ครองคนรักหรือคนรักเจ็บป่วยบ่อยหรือมีเหตุให้ต้องพลัดพรากเลิกราหย่าร้างหรือจะแปลว่าห่างไกลกันมากขึ้น นะคะหรืออยู่ใกล้กันก็เหมือนใจห่างกันนะคะก็จะเป็นในลักษณะนั้นคนมีคู่เนี่ย ถ้าท่านใดไม่ได้มีกุศลร่วมก่อร่วมสร้างหรือว่าไม่ได้เป็นคู่กันเนี่ย พอหมดเวรหมดกรรมแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะจบจากเลิกรากันเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ ค้ำจุนมีอะไรสามารถปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ได้แต่ต้องบอกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านก็จะห่างหายตายจากออกไปนะคะหรือเขาไปอยู่ไกลคุณ แล้วก็ต่อมาในเรื่องงาน ในช่วงนี้จะมีโชคเรื่องงานการงานขยับขยายเติบโตก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีงานคู่ขนานมีหัวคิดในการสร้างงานสร้างอาชีพใหม่ๆหรือมีหัวคิดในการบุกเบิกได้เริ่มอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานหรือจะแปลว่าพัฒนา งานปรับเปลี่ยนปรับปรุงงานของตนที่มีอยู่ อย่างเดิมให้มันดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปแต่มีโชคเรื่องงานมีความทะเยอทะยาน ในเรื่องของการทำงานมากนะคะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณ หมดเล็งเห็นในเรื่องของความสามารถของคุณด้วยเช่นกันในเรื่องงาน แล้วก็ชาวราศีกรกฎช่วงนี้ก็ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยคุณต้องระวังเกี่ยวกับ ระบบปากและฟันเลือดออกตามไรฟันเกิดขึ้นได้นะคะหรือว่าความจำหลงๆลืมๆรวมไปถึงในช่วงดังกล่าวเนี่ยทำอะไรให้ระมัดระวังที่จะมีปัญหาในด้านของเอกสารต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเขียนผิดเซ็นผิด หรือมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับเอกสารบางอย่างไม่ทางตรงก็ทางอ้อมดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเอกสารต้องรอบคอบให้มากๆก็ท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้านะคะวันนี้ก็ มีมาแนะนำจะเป็นครีมแบรนด์อุณาโรมนะคะ เป็นครีมอุณาโรมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ในทางพระพุทธศาสนานะคะซึ่งเป็น เครื่องหมายที่อยู่บนกลางหน้าผากของพระพุทธเจ้านะคะก็ต้องบอกว่า สรรพคุณของอุณาโรมมีสมุนไพร มากกว่า7ชนิดนะคะสมุนไพร5ชนิดตัวแรกเนี่ย จะเป็นว่านหางจระเข้ว่านหางจระเข้เนี่ยนะคะเป็นว่านมงคลชนิดหนึ่งนะที่มีพลังในการป้องกันภัยหรือแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีนะคะส่วนสรรพคุณแน่นอนว่าว่านหางจระเข้จะช่วยฟื้นฟู ทำให้ผิวชุ่มชื้นฟื้นฟูสภาพผิวให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E นะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระเกิดขึ้นด้วย 2ว่านนางคำว่านนางคำเนี่ยก็ เป็นว่านที่ช่วยเสริมเสน่ห์นิยม เสริมความงามนะคะปกป้องสิ่งไม่ดีและดึงดูดโชคลาภ ว่านนางคำเนี่ยจะต่อต้านอนุมูลอิสระมีคุณสมบัติต้านการอักเสบของผิวแล้วก็ของสิวแล้วก็ปรับสภาพผิวนะคะแล้วก็ช่วยลดริ้วรอย เพิ่มความกระจ่างใสให้กับใบหน้านะคะต่อมาว่านสาวหลง ว่านสาวหลงเนี่ยก็จะเป็นความเชื่อที่ว่าเสริมในเรื่องของเสน่ห์นิยมผู้คนรักใคร่ ดึงดูดความสนใจผู้คนเมตตา คุณสมบัติของว่านสาวหลงตัวนี้จะช่วยบำรุงผิวให้เรียบเนียนลดการอักเสบระคายเคืองของผิวช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ ตัวที่ 4 จะเป็นทองพันช่าง ว่านทองพันช่างเนี่ยก็คือ จะมีพลังในการป้องกันภัยและเสริมดวงชะตานะคะหรือว่าช่วยให้ชีวิตสามารถมีความอุดมสมบูรณ์หรือว่าประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้อันนี้ในด้านของความเชื่อนะแต่ถ้าเป็นในด้านของสรรพคุณของเขาเนี่ยจะมีสารสกัดที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินในผิวทำให้ผิวกระชับและเรียบเนียนได้ด้วย ตัวที่ 5 จะเป็นไพลนะคะไพลตัวนี้ว่านไพลเนี่ย ก็เป็นว่านมงคลที่ช่วยเสริมความโชคดีและความเป็นสิริมงคลดึงดูดความสำเร็จและโชคลาภให้กับผู้ใช้ สรรพคุณของว่านไพลตัวนี้จะมีสารสกัดในด้านการต้านการออกอักเสบใครที่เป็นฝ้าเป็นกระต่างๆสามารถใช้ได้แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการแพ้ระคายเคืองของผิวนะคะ ต่อมานะคะยังมีสารสกัดตัวอื่นๆอีก นะคะก็เช่นกุหลาบมอสตา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักความโรแมนติกนะคะก็เสริมในเรื่องของความรัก ให้ความรักยั่งยืนแนบแน่นแน่นแฟ้นนะส่วนสรรพคุณของเขาเนี่ย จะป้องกันการสูญเสียน้ำจากผิวแล้วก็ทำให้ผิวสดใสและอ่อนเยาว์นะคะ ตัวต่อมาจะเป็น shea butter นะคะซึ่ง shea butter เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองเชื่อกันว่าจะเสริมความมั่นคงและความสำเร็จได้ส่วนสรรพคุณ shea butter จะมีคุณสมบัติการบำรุงผิวล้ำลึกทำให้ผิวนุ่มนวลชุ่มชื้นลดริ้วรอย แล้วก็ตัวต่อมาเป็นอะโวคาโดซึ่งใครก็รู้จักดีนะคะซึ่งอะโวคาโดตัวนี้จะมีวิตามินอ e และกรดไขมันที่ช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่มมากขึ้นนะคะ ครีมอุณาโลมตัวนี้ไม่ได้เพียงแค่ครีมบำรุงผิวนะคะแต่ยังประกอบไปด้วยสารสกัด ของว่านมงคลและพืชมงคลต่างๆนะคะ ซึ่งจะนำพาโชคดีดึงดูดความโชคดีดึงดูดพลังดีๆให้กับผู้ใช้ นะคะครีมอุณาโลมเนี่ยเป็น เปรียบเสมือนเครื่องราง ได้ด้วยเช่นกันเพราะว่ามีว่านสมุนไพร ตั้ง5ชนิดนะคะป้องกันในเรื่องของคุณไสยสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเวลาทาหน้าเนี่ยให้ท่องคาถาเราจะมีคาถานะคะแล้วก็ให้วาดบนใบหน้าได้เลยนะคะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสั่งซื้อได้นะคะในเรื่องของตัวนี้แล้วก็ อันนี้จะเป็นกล่องนะคะก็จะเป็นกล่องคู่อย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ